ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกหกครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้นอ่นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน หมู่บ้านพอเพียงเคียงคู่คุณธรรม ข้าลำประเพณี วัดพอสีรวมใจ สดใสข้าวในนา ยางพารามากลายคำขวัญที่เราภูมิใจ ชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี บ้านมูลอนถิ่นคนดีมีคุณธรรม พอเพียงลาดลับ
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขขู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจน วันนี้บ่าวแอ๊กก็จะพาพี่พาน้องมาเที่ยวชมนะครับเนาะ การเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม จากจุดเริ่มต้น มีแม่พันธุ์เพียงหนึ่งตัวเด้เห็นไหมด้านหลัง เพิ่นกำลังจะเตรียมอาหาร หลังจากกรีดยงกรีดยางเสร็จซอยคงซอยเขา แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นมานอนเฝ้าปลาอยู่ตรงเนี้ยนะเพื่อจะทำเป็นโคกหนองนา มีป่าหน้าตรงเนี้ย วันนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆเนาะ หลังจากบ่าวแอ๊กก็ไปกรีดยางเสร็จแล้วก็จะมาเยี่ยมเนาะครับเนาะ ตามคำขอของ FC ที่เพิ่นทักทายไทยถามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะ หลายๆรุ่นในการหลอกการเลี้ยงเป็นยังไงเห็นไหมจุดเริ่มต้นตั้งแต่บ่าวแอดเคยพามาเที่ยว ที่ฟาร์มหมูป่าของผู้ซอยพาดบ้านเฮาเนาะครับเนาะบัดนี้ มีนับร้อยเด้อพี่น้องสร้างรายได้ให้แก่ ผู้ซอยพาด ได้ดีมากๆเพิ่นว่านะบ่มีจนบ่มีหมูสิป้อนให้ พ่อค้าและก็คนที่เพิ่นผ่านไปผ่านมาอยากเอาไปหลอกไปเลี้ยงมีหลายหลากหลายสายพันธุ์ตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางเนาะครับเนาะแม่พอกแม่พันธุ์ตามมาเบิ่งมาชมกันครับ อาหารก็ง่ายๆเพิ่นว่าเป็นผักตบเนาะ แม่นบ่
ปู่ย่าคุณค่าทวี
น้ำตาลนี่นะ
เชิญทุกท่านมาสุขีเราทุกชีวี
ผู้ช่วยพาเฮาก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเด้หาตามที่เราหาได้เด้พืชผัก ตบชวงชวาเนาะเพิ่นจะเอามาให้หรือว่า จอกแหนแล้วแต่เนาะแต่ตรงเนี้ยก็คือเพิ่นก็จะมาใส่ในตรงเนี้ย มาถามส่วนผสมจากผู้ซอยพาสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ชื่ออย่างใดเนาะ
ซื้อลุงพาด
ครับ
ลุงพาดลุงพาดเขาเอิ้น
เป็นผู้ช่วยที่บ้านหมุดอ้นน้อยของเราเนาะครับเนาะเป็นยังไงดีอกดีใจบ่ได้เลี้ยงหมูปงหมูป่า
ครับ มันกา พอดีใจกาเนื้อใดเนาะมันเฮ็ดไปนี่เลยบ้านทำมันรายได้เสริมจากกรีดยางกับมาในนี่เลยเฮ็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังไปนี่แหละพอได้เสริมไปเนี่ยนะ
จากจุดเริ่มต้นเนาะพ่อซอยเนาะ
ครับ
ไปรับแม่พันธุ์มาจากในกลุ่มของบ่าวแอดนี่แหละ
ครับ
อยู่บ้านใกล้ๆกันเอาแม่พันธุ์มาตัวเดียวได้พี่น้อง
ตัวนึงเอามาตัวนึงเอามาเพิ่นแม่พันธุ์ตัวนึง
จนขยายพันธุ์มาเยอะมากเลยดิเห็นไหมอาหารก็มีอะไรเด้เนี่ย
มีอันห้ำเดี๋ยวนี้เอาห้ำ
ลำก็เพิ่นก็มีลงสีเล็กๆเพิ่นก็เอาห้ำผสมแน่ข้างล่างมันจะเป็นกากน้ำตรงน้ำตาลเนาะ
นั่นแหละ ครับ
แล้วก็พืชผักที่เราหาได้เห็นไหมเนี่ยพาเบิ่งแล้วตามคำขอของ FC หลังจากผู้ซอยเฮาก็ ช่วยเข้านะเพิ่นมานอนตรงนี้เลยนะนี่เห็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเห็นไหมเดี๋ยวเราจะตามผู้ซอยเฮา ไปดูไปชมกันนะพี่น้องเห็นไหมรถโขงรถเข็น นี่เห็นไหมเพิ่นก็ มาทำรีสอร์ทอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ สุดยอดบรรยากาศตรงนี้ถ้าฤดูทำนาเห็นไหมนาบ่าวแอดตรงเนี้ยก็มาไถกบดินแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหน้าฝนฤดูฝนนะพี่น้องมันจะโอเคมากๆเลยเห็นไหมในซาป่าเพื่อนเห็นไหมเนี่ย ทำเป็นโคกหนองนาปลูก กล้วยปลูกหลายๆอย่างเนาะครับเนาะเลี้ยงปรุงเลี้ยงปลาเด้อพี่น้องนี่อาชีพเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะเนี่ยพอซอยเฮาก็จะเริ่มไปแดดกำลัง ทั้งแดดทั้งหมอกได้หมดนี่เห็นไหมตามพอซอยเฮาไป เนี่ย เพื่อจะไปให้อาหาร หมูป่าเนาะครับพี่น้อง บริเวณตรงนี้ก็เพื่อจะเลี้ยงปูเลี้ยงป่าพร้อม ตามกันมาครับเนี่ยโอ้ยเนี่ยบัวผักตบผักตบนี่เพื่อก็จะว่านแล้วก็ไว้ให้หมูเพิ่น เนี่ย ทั้งกงทั้งไก่พี่น้องเอ้ยรู้ก็ยิบยับยิบยับอยู่ใครสนใจเนาะพี่น้อง โอ้โห เนาะพาพี่พาน้องมาดูฟาร์มหมูป่าเนาะ เนี่ย
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวเห็นไหมเชื่อบ่าวแอดหรือยังเนี่ยจากจุดเริ่มต้นตัวเดียวได้แม่พันธุ์เห็นไหมตัวใหญ่ๆก็เพื่อนนะแม่พันธุ์น่ะ ทำให้มี หมูแม่สอกแม่สาว เยอะแยะไปหมดเลยเนาะเนี่ยเพื่อนก็จะให้อาหารแค่นี้เลยพี่น้องไม่ได้เยอะนะสำหรับหมู เนี่ย ลูกๆเนาะหลากสีเนาะ เนี่ยมาแล้วมันก็จะดีหน่อยช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ
เออหน้าฝนแล้วมันจะเละ
เนี่ยตามกันเข้ามาเนาะครับ
ไปไปไป
โอ้โห เนี่ย มาดูการให้อาหารเนี่ยเห็นไหมใครสนใจเนาะครับเนาะอาชีพการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะ ก็เนี่ยเหตุผลซอยเพิ่นว่าอุ้ยติดอกติดใจตรงเนี้ยคอกที่ผ่านมา18แต้มเด้อพี่น้องเนี่ย หมูป่าเลือดผสมเนาะครับเนาะเนี่ยเราอยากได้ พันธุ์ ที่จะเห็นไหมเด็กๆอีก 40-50 ตัวที่บ่าวแอดเคยพามารีวิวเนาะครับเนาะอันนี้ประมาณนี้เพิ่นก็ ประมาณ2-3 อาทิตย์เนาะเพิ่นก็มาเอาเลยเนาะ เนี่ย
อบรม45 มื้อ
45 วันเพิ่นว่านะเพิ่นก็
45 มื้อเขามาเอา
แม่พันธุ์ตัวนี้แม่พันธุ์เด้อพี่น้อง
จงไว้ไม่พันทั้งเบิดเดี๋ยวจงไว้เขามาเอาไปเบิดเลยนี่
เขามาเอาไปจนจะหมดอยู่แล้วนะพี่น้องอันนี้ก็สั่งจองเพียบเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยการเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวนะครับเนาะโตเร็วนะครับเนี่ยเห็นไหมการเลี้ยงหมูป่า เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามที่บ่าวแอด ได้พาพี่พาน้องไปดูหลายๆคอกเนาะครับเนาะตรงนี้ก็คือเพิ่นเห็นผลสำเร็จเลยได้พี่น้อง ธรรมดาถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยบ่ได้พอกันได้พี่น้องเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาเดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็จะไปอีกแล้วเนาะครับเนาะตรงนี้เพิ่นก็จะ เหลือไว้ทำแม่พันธุ์ได้พี่น้องเพิ่นว่าอยากได้มีแม่พันธุ์หลายๆเนาะเวลาเพิ่น คลอดลูกออกมาแล้วผู้ซอยพากันยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมนะ บางคนก็กลัวนะครับเนาะช่วงนี้มันก็ถ้า เพิ่นยัง คลอดลูก ใหม่ๆเนาะคนที่ยังไม่คุ้นชินก็อย่าเข้ามาใกล้เนาะครับเนาะแต่ถ้าเนี่ยเพิ่นเลี้ยงมาแบบเนี้ยเนาะครับเนี่ยเลี้ยงแบบปล่อยเห็นไหม แม่สาวถ้าใครสนใจเนาะครับเนาะราคาก็ทักทายถ่ายถามกันหลังบ้านหลังไมค์ได้เนาะครับเนาะเห็นไหมรอแล้ว เด็กๆนี่ก็โอ้ยเนาะครับ สักพักหนึ่งมันมีแม่สาวอีกประมาณคลอดพร้อมกันหลายตัวอยู่เนาะคุณลุง7ตัวนะครับพี่น้องคิดดูสิอันนี้เหลือจากพี่ป้าน้าอาจะมาเขาจะมาเอาอีกนะ เนี่ย ช่วงปี2ปีหลังนะโอ้โหราคาแล้วก็มันตกมากนะครับเนาะในการเลี้ยงหมูป่าจนบ่าวแอดท้อนะแต่ก่อนนะแต่เราก็ยังสู้ไม่ถอยเนาะแต่พอมาตกมาปีนี้โอ้โหเนาะ พอดี รายได้งามเลยพี่น้องนี่ใครสนใจในการเลี้ยงหมูป่าเนาะ กำลัง ผสมอาหารเนาะครับเนาะให้อยู่เนาะ เลี้ยงแบบปล่อยเลยนะพี่น้องเห็นไหมมูลมันหรือว่าขี้ของหมูป่านี่เพิ่นกระสอบละ40-50 บาทไม่ได้พอกันเลยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ช่วงนี้ก็โอเคหน่อยแต่ช่วงหน้าฝนนะก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เนี่ย คิดดูสิมีแม่พันธุ์10ตัวแล้ว ถ้าเพิ่น ตกลูกออกมาให้แล้ว10แต้ม10แต้มแบบเนี้ย เป็นเท่าไหร่พี่น้องเนี่ย หมูป่านะเพิ่นจะ ให้ผลผลิตเราปีหนึ่ง3ครั้งเลยพี่น้อง115วันนี้ก็ถ้าเรานับเป็นนะครับเนาะในการที่เรา ต้องแม่นนะครับเนาะคนที่ทับแต่ต้องแม่นแล้วก็ต้องมีเหมือนคลิปบ่าวแอ๊กก็ทำให้พี่ป้าน้าอาดูเนาะหลายๆครั้งที่เราทับแล้วไม่ติดแล้วเราต้องทำยังไงนับแบบไหนเนาะช่วงเวลาตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย โซยกันใหญ่เลยได้พี่น้อง เนี่ย ในการ ให้เอาหงอาหารเนาะแบบง่ายๆบ้านๆเด้อพี่น้องเนี่ยผักยงผักหญ้า เนี่ย ลูกเล็กเด็กแดงพี่น้องเอ้ยนะกัน เนี่ย
กินน้ำเม
เด็กๆก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมเด็กๆเนี่ย ตัวละ600 700เนาะครับเนาะเนี่ย สวยใหญ่เลย ทำให้ผู้ช่วยพาดเรายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะครับ ปลาอยู่ในสระเพิ่นก็ได้ขายได้พี่น้องผักหญ้าเนาะครับเนาะหรือว่ากล้วยเนาะเนี่ยก็ได้คงได้ขายเห็นไหม
กล้วยปลูกไว้เฮ็ดเป็น อาหารมันนะปลูกได้ขายก็ ตัดให้หมู
ตัดให้หมูกินเพิ่นว่าปลูก
หลายๆกล้วย
รอบๆ ในการให้อาหารเห็นไหมพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจเห็นไหม เนี่ยตามคำขอของ FC พามาดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางเพื่อท่านผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากทำตรงเนี้ยเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอยากเป็นอาชีพก็ได้นะครับไม่ใช่เราปักปำมารอเอาแต่ตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็เลี้ยงไปเหมือนเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยแหละพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆเพิ่นว่าน่ะ ผสมประสานกันกรีดยางเขาก็มีรายได้เนาะ
ใจเย็นๆอย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน
ไม่ต้องพูดมากแล้วก็อย่าทะเลาะกัน
สูตร อย่าทะเลาะกันนะ <laughs> สูตรของผู้ช่วยเรา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สร้างความสำเร็จในการเลี้ยงหมูป่าของผู้ช่วยพาดของเรานะพี่น้องเห็นไหม แต่ละวันแต่ละวันนี้ไปกรีดยางมานะเนี่ย โอ้โหมีแต่ตัวสุดยอดมากเลยนะพี่น้อง เนี่ยรุ่นแม่สาวแบบเนี้ยใครสนใจเนาะครับเนาะก็ทักทายไถ่ถามกันมาหลังไมค์ได้เนาะเนี่ย ไปเลี้ยงประมาณเดือน2 เดือนนี่แล้วก็เห็นผลเลยนะพี่น้องเนี่ย
เออก็สมได้แล้ว
<coughs> หมูป่าเนาะครับเนาะ7-8 เดือนเนาะครับน้องก็ทับได้แต่ถ้าเราไปเลี้ยงตั้งแต่ตัวเด็กๆนะแบบตัวเนี้ยรุ่นเล็กๆแบบเนี้ยเดือน2 เดือนเนี่ยเราจะใช้เวลานานเลยพี่น้องแต่ถ้าเรามาตรงเนี้ย ถ้าลุงอยากได้แม่สาวแบบนี้หรือว่าแม่พันธุ์ที่เราทับให้เรียบร้อยเราก็ไม่ต้องมาดูพ่อพันธุ์ถามเจ้าของ ฟาร์มด้วยว่าเขาทับพ่อพันธุ์อะไรตามที่เราชอบหรือเปล่านะครับเราไม่ใช่ว่าอยากไป เอามามันเป็นหมูกี้ได้พี่น้องคำว่าหมูกี้คือหมูดำหมูดำธรรมดานั่นแหละแต่ตรงเนี้ยไขมันมันไม่เยอะเนาะพอเราทำสูตรทับแม่พอกแม่พันธุ์ หมูป่าตรงเนี้ยแต่ก่อนทับยากมากเลยได้พี่น้องเนี่ย แต่นี้ทำได้แล้วก็โอ้ยิ้มเย็นเห็นไหม ตามหลักแล้วหมูป่าจะตัวเล็กๆเองเด้พี่น้อง มันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งแบบถ้าเป็นหมูป่าเลือดร้อยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี่เป็นแม่พันธุ์ผสมนะ
แม่พันธุ์ผสมแล้ว
เนี่ยหลายพ่อพันธุ์กว่าจะมาเป็นแม่พันธุ์ตรงเนี้ยตัวใหญ่ๆลูกดกเนี่ยบ่าวแอดทำมาเกือบ2 ปี3 ปีแล้วนะครับเนาะ กว่าจะได้สายพันธุ์นี้มาเด้ มีทั้งภูพานดำภูพานพ่อพันธุ์น่ะดูร็อกแล้วก็ ป่าเลือดร้อยเนาะครับพี่น้องเห็นไหม
ผู้พานน่ะ
เนี่ยดำภูพานมันก็เห็นไหมนี่สีดำๆวิ่งมาอยู่เนี่ยนี่ดำภูพานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เอาพ่อพันธุ์มาไว้เห็นไหม พ่อพันธุ์ดำภูพานมาไว้เนี่ย โอ้โหเนาะครับเนาะคักหลายพี่น้องป้องปายตรงนี้ก็คือ บ้านบุญอ้นน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเป็นฟาร์มหมูป่าของผู้ช่วยพาดเนาะครับเนาะในการที่เราจะรู้มุมมองในการตลาดทีนี้เราจะสร้างกลุ่มของเราเข้าขึ้นมาได้พี่น้องเพราะว่าเผื่อของผู้ช่วยพาดแบบเนี้ย เผื่อมีพ่อค้าหรือว่าพี่ป้าน้าอาสนใจเนาะครับเนาะ ถ้าในคอกนี้ไม่มีเราก็จะแนะนำไปอีกคอกที่เป็นในกลุ่มของเราได้พี่น้องสมมุติพ่อค้าเนาะครับเนาะเพิ่นอยากมาได้ลูกหมูของเราสัก100 ตัวแบบเนี้ยในตรงนี้ถ้าคอกนี้ไม่มีนะครับเนาะเราก็มีแค่60-70 ตัวแบบนี้เราก็จะไปเอาอีกคอกอื่นเนาะมาให้เห็นไหมมันจะสร้าง รายได้ ผสมผสานให้แก่เพื่อนเพื่อนในกลุ่มของเราด้วยนะพี่น้อง แต่ถ้าเราเลี้ยงไปอยู่คนเดียวแบบเนี้ยเผื่อพ่อค้าเพื่อกันนานๆเพื่อจะมาเอาได้แต่ถ้าเรามาแล้วเขามั่นใจว่าหมูเรา พร้อมที่จะ support ให้เขาเขาก็จะมาหาเราตลอดตลอดเนาะครับเนาะเนี่ย สนใจเนาะครับเนาะทักทายไถ่ถาม เบอร์โทรหน่อยครับท่านผู้ช่วย
080
ครับ
23 320
ครับ
2945
ครับผมนี่โทรมาได้เนาะครับเนาะเบอร์นี้นี่เห็นไหมในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะคลิปแต่ละคลิปบ่าวแอดก็ทำให้พี่ป้าน้าอาดูแล้วอาหารสมควรให้กินไม่ให้กินเนาะครับเนาะระหว่างแม่พันธุ์เพิ่นตั้งท้องเนี่ยก็งานเพิ่นยุ่งนะท่านผู้ช่วยเพิ่นงานยุ่งนะเดี๋ยวก็จะไปเดินสายอีกแล้วไปหยอดน้ำกงน้ำกรดเด้
มันก็บ่ได้ยุ่งยากของมันได้กินไปธรรมชาติปล่อยไปแล้วนี่แหละ
<laughs>
บ่ได้แม่นว่าสิ
แต่การเลี้ยงหมูป่าเนี่ยง่ายๆเด้เพิ่นว่านะเห็นไหม
ง่ายๆบ่ได้ยุ่งยากแล้วมันแล้วแต่ก็มันบ่เห็นเป็นหยังได้ลูกมันก็ได้
เขาเลี้ยงแบบปล่อยเลย
สบาย ปล่อยไปธรรมดาเลย
สบายๆ
บ่ได้ยุ่งว่าโอ้อาหารในนั้นในนี้ให้กินไปเบิด <laughs> แล้วแต่มันสิกินนะ อันนี้บ่ได้ยุ่งยากเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายไหมครับ
ครับเลี้ยงง่าย
อาหารหลักที่เราเอาให้เป็นสัดส่วนใหญ่จะเป็นอะไรนะครับ
เป็นผักตบอยู่เป็นผักตบ
ผักตบชวาเพิ่นก็
ผักตบ ตบ
ให้กินเลยโอ้ยเยอะแยะ
ให้กินเวลานี้ก็เกลือตอนเช้าตอนแลงบ่เกลือได้นี่เอาผักตบให้กินกวาดเข้ามาอย่างเดียวคือจบบ่ได้ให้กินเกลือให้เทื่อเดียว
กินแบบธรรมชาติ
อาหารนี่อาหารให้ห้ำเทื่อเดียวคือจบเลยนี่ตอนเช้านี่
เห็นไหม อ้วนตะปุตะปิเลยเห็นไหมเนี่ย
มันก็บ่ถือว่าจ้อยปานใดเนาะเฮาให้เวลาเดียวนี่นะ
มันอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเขาให้เลี้ยงหมูป่านะครับให้เลี้ยงอ้วนมาก
บ่ได้ให้อ้วน
ประมาณเนี้ย
ผมเอาปานกลางอะนะผมบ่ได้ถือว่าจ้อย
ปานกลางประมาณเนี้ยเนี่ย
บ่ถือว่าจ้อยแห้ง
เห็นไหม
จ้อยแห้งอยู่มันได้ลูกอะนะมันก็แห้งอันนี้มันก็ ออกลูกแล้วมันติดผสมแล้วก็อ้วนขึ้นอยู่
คักหลายเนาะเนี่ย แต่ก่อนบ่าวแอดกลัวมากเลยสมัยก่อนเนาะแต่ทุกวันนี้ก็ไม่กลัวแล้ว สมัย ที่เราเลี้ยงใหม่ๆน่ะกลัวมากๆเนาะครับเนาะนี่คือการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้
มันก็ปล่อยไปนะแม่มันกินนะแม่มันกินไปเลยนั่นแหละ
เนี่ยนอกเหนือที่เราจะอยู่ในคอกเนาะแล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยเลยแบบธรรมชาติเลย
เลี้ยงแบบปล่อยได้นี่บ่ได้ขัง
เนี่ย กินแบบมันง่ายๆเพราะว่าสัญชาตญาณของหมูป่าน่ะบางครั้งมันก็อยู่ในป่ามันก็ไม่ได้กินลงกินลำเด้พี่น้องกินผักกินหญ้าไป
มันหากินธรรมชาติของเขาเนาะ
เนี่ย
มันอันนี้อัน มันก็เฮาให้อาหารเทื่อเดียวก็หาผักหาหญ้าให้กินแล้วก็จบนะ
มีความสุขแต่ได้อันบ่าวแอดมาเห็นผู้ช่วยพาดแต่ก่อนเนี่ยเขาเลี้ยงแค่แม่พันธุ์ตัวเดียวตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม
เลี้ยงตัวเดียวแต่นั้นแหละครับ
เนี่ยเห็นไหมจน
แล้วก็มาจ้งไว้นี่
เนี่ย
รุ่นนี้ก็สิจ้งไว้เบิดในบัดนี้บ่ได้ขายไม่ขายเบิดแล้วนี่
ไม่ปล่อยนะเนี่ยเขาไม่ปล่อยนะ
ครับปล่อยเบิดแล้วนี่ซุมื้อนี้ก็ล่ะอันนี้จ้งไว้
มาถามตั้งหลายครั้งแล้วเขาไม่ยอมปล่อยนะเขาจะเก็บไว้พี่น้อง ถ้าใครสนใจเนาะ
คัดไว้แล้วนะคัดไว้แล้วซุ้มบ่ได้คัดก็ขายออกหมดแล้ว ซุ้มนี้กับรุ่นนี้ก็ขายเบิดนี่รุ่นนี้ ขายไปแล้ว10 กว่าตัวนี่ยังอยู่10 กว่าตัวนี่
อันนี้ไอ้ผู้ช่วยเพิ่นคัดไว้หมดเลยนะเนี่ยครับเพิ่นไม่ให้นะตรงเนี้ยน่ะ แต่ถ้า
ครับ
บอกว่ามาจากบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์ก็มาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
ก็บ่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอยากได้ไป
คัดไว้นะเฮาจงไว้แม่พันธุ์
เลี้ยงแบบเนี้ยนะครับเนาะเพิ่นก็สิ
เลี้ยงไว้เนี่ย
เพิ่นก็จะแบ่งปันให้เนาะครับเนาะมาคุยกันหลังไมค์ได้เนาะ
ครับครับแบ่งปัน
เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่า
แต่ว่า ขายไปให้เขาไปฆ่าแล้วบ่ขายเขามันนั่นเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นะ
ถ้าเอาไปเลี้ยงนะเพิ่นว่าโอเคแต่ถ้าเอาไป
เลี้ยงเขาสิเอาไปเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์ให้มันแพร่จะให้มันขยายไปหลายๆคนให้ได้หลายๆคนนะ
ให้ลูกให้หลานได้มีรายได้เนาะ เนี่ยตัวนี้กำลัง
เพิ่นมาถามกะเฮาบ่มีกับเพิ่นมีไปสำคัญนะมัน
แม่นครับมาจุนเจือกันไปอาศัยในคอกเราไปด้วยเนาะ
ครับมันอาศัยในนั้นแหละถ้าเฮาบ่พอเพิ่นเพิ่นพุ่นเด้อหมู่คนนั้นเด้อผู้นี้เด้อนะว่าเป็นในนั้นนะ
นั่นแหละเห็นไหมในการค้าของเราก็ต้องดูด้วยเนาะหลักเกณฑ์ที่เพิ่นบอกแนะนำเนาะครับ
แม่นเฮาสิเลี้ยงผู้เดียวให้ถ้าเฮ็ดแม่พันธุ์แล้วขยายให้ไป ถ้าไปก็
สูตรของผู้ช่วยบอกว่าใจเย็นๆทำอะไรให้ใจเย็นๆเห็นไหมเห็นผลผลิตแล้วเนี่ย
เย็นบ่แม่นยาก
เพียงไม่ถึงปีเลยเนาะผู้ช่วยเนาะไม่ถึงปีเนาะ
ได้ปีแล้วปีแล้วปีมกราพอดีเลยนี่ครบรอบเลยนี่
ปี เนี่ยปีครบรอบปีแต่เพิ่นก็สร้างรายได้ให้เพิ่น
ครบรอบเลยนี่
โอเคมากๆเลยนะพี่น้อง
ครบรอบปีแล้วนี่เอามาเมษเดียวนี่ครบรอบปีเลย
เนี่ย เหลือคัดนะเนี่ยเพิ่นคัดไว้เป็นแม่พันธุ์นะที่อยู่ตรงเนี้ยนะแต่เด็กๆนะเดี๋ยวเขาก็มารับเอาไปเลยเนาะลุงเนาะ
ครับเขาจะมาเอาอยู่
เนี่ย เด็กๆนะไอ้
45 มื้อเขาก็มาเอาแล้วนี่
45 วันถ้าเรามีป้อนให้เขาสมมติเขาอยากได้สัก50 ตัวเนี่ยในข้อของผู้ซอยครับบ่ฮ้อน50 ตัวแล้วก็มีข้อ ของคุณลุงคำเนาะมีลูกๆรุ่นเดียวกันเนี่ยก็เพิ่นก็จะไปเอาให้แบบนี้นะพี่น้องเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วเห็นไหม
ครับ
FC ท่านใดที่ทักทายถ่ายถามบ่าวเอสมาให้พามาดูมาชมได้เลยเห็นไหมเนี่ยอลาลานตามากวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับเนาะถ้าผู้ช่วยพาที่เพิ่น ให้ความรู้นะครับเนาะการเลี้ยงหมูป่าและก็เป็นประสบการณ์นะครับเนาะ
กินทับหญ้าแล้ว
ให้พี่ป้าน้าอาที่ท้อในการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มี ขึ้นมีลงแหละพี่น้องในการที่เรามาทำตรงเนี้ยเนาะ บัดนี้เนาะบ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมเรียบร้อยได้พี่น้องเบิ่งได้นี่ คอกก็คอก เวลาฝนตกหมูก็จะเข้าไปอยู่ตรงเนี้ยเนาะครับเนาะแต่ตรงเนี้ยเพิ่นก็ กินอาหารยามเช้าเสร็จจากนั้น คุณลุงพาดของเราหรือว่าผู้ช่วยพาดของเราก็จะไปเอาผักตบเนาะไปเป็นอาหารเสริมเดี๋ยวเพิ่นจะมาโยนให้กินเลยนะวันนี้เพิ่นจะเอามาให้กินเนาะครับเนาะเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วนะครับเนาะการเลี้ยงหมูป่าให้แม่พันธุ์ตัวเดียวสร้าง ทุนสร้างกำไรให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ได้เห็นผลเนาะครับเนาะนี่คืออยากให้เป็น วิทยาทานเนาะครับเนาะสำหรับคนที่ท้อในการเลี้ยงหมูป่าได้ว่าอุ้ยอันเลี้ยงแล้วสิไปขายไสพี่น้องเนี่ยทักทายถ่ายถามบ่าวแอดมาตลอดทีนี้เรามีตลาดรองรับเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ตรงเนี้ยช่วงเทศกาลงานบุญต่างๆ นี่ก็ลูกค้าสัญจรเขาเรียกเนาะและก็ถ้าเป็นลูกค้าประจำของเราก็จะเป็นที่แถวแถวจังหวัดมุกดาหารแบบนี้ใครสนใจเนาะครับเนาะอยากได้หมูป่าเนาะครับเนาะหลากรุ่นเนาะครับเนาะเพื่อจะนำไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปบริโภคเนาะครับเนาะแล้วแต่เนาะครับเนาะแต่ถ้าเป็นบริโภคก็จะประมาณรุ่นนี้เนาะครับเนี่ยเนื้อมันจะหอมเนาะครับเนาะแล้วก็ไขมันไม่เยอะเนาะเนี่ยต้านทานโรคเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าสัญชาตญาณของหมูป่าของเรามันอยู่ในป่ามันก็ต้านทานโรคอยู่แล้ว ถ้าเราเอาไปพันธุ์ดูล็อกมันก็พันธุ์ตัวใหญ่เนาะพอพันธุ์ดูล็อกเนี่ยเราเอาพันธุ์ดูล็อกมาใส่ก็คือตัวใหญ่ แข็งแรงบึกบึนเนาะครับเนาะแต่ถ้าเป็นดำภูพานแล้วก็จะตัวก็ใหญ่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยหลายๆสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้เห็นไหมแม่พันธุ์เห็นไหมตัวใหญ่มากได้18แต้มทำสถิติ18แต้มเลยนะพี่น้องเนี่ยให้เนี่ยผลผลิตมาแล้ว18แต้มเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหลังจากเพิ่นกินอาหารตามปกติเรียบร้อยเลยพอซอยเขาก็จะไปกวาดเอานี้มาไว้เพิ่นกินได้ปะนี่นะเห็นไหมผักตบชวาเนาะครับเนาะที่ปัญหาตามคูคลองหาง่ายๆเนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งได้นี่อิ่มแล้วทีนี้กินอาหารว่างกันได้ปะนี่นะแม่กำลังโซใหญ่ทีนี้เสร็จจากนี้ผู้ซอยเพิ่นก็จะไปเอาผักตบเนาะที่เพิ่นปลูกไว้นี่แหละ หรือว่าเพิ่นก็เอามาตามหนองคลองที่บ้านเราเลยนะที่มันทำให้คลองเราตื้นโขงตื้นเขินถ้ามีตรงเนี้ยคนซอยพาดไปเอาจนหมดเนาะของบ่าวแอดก็ต้องไปเอาแบบนี้มาให้กินเหมือนกันเนาะบ่าวแอดก็กำลังขุนไว้เลี้ยงอยู่เนาะครับที่บ้านก็เหมือนกันของบ่าวแอดก็มีเหมือนกันเนาะครับสายพันธุ์เดียวกันเนาะเนี่ยบ่าวแอดก็พามาแนะนำเนาะครับพี่ป้านาอาในการหาที่เราเสริมสร้างรายได้เนาะครับเนี่ย <coughs> ตรงเนี้ยมันไม่กลัวนะเอาที่มันมีตรงเนี้ยผู้ซอยจนได้เอาอะไรมาปิดไว้ก็ยังไม่อยู่เลยชอบลอยน้ำในหมูป่านะพี่น้อง เนี่ยประหยัดต้นทุนนะครับเนาะในการเลี้ยงธรรมดาแต่ก่อนบ่าวแอดตู้ทั้งหัวอาหารทั้งรำนะครับบ่าวแอดก็ท้อแต่ก่อนน่ะ ทีนี้มาเห็นกันและแชร์ประสบการณ์กันหลายๆคอกเนาะครับก็ทำให้บ่าวแอดมีกำลังใจเห็นไหมเพื่อจะกวาดมาตรงนี้เลยเด้ผักตบเดี๋ยวเพื่อจะลงมากินเองเลยเด้พี่น้องนี่หลังจากเพิ่นพากันกินอาหารข้างบนเสร็จเนาะก็จะเพิ่นก็จะทำอาหารว่างได้บัดนี้ให้เนาะ
อาหารเฮาบ่ได้ให้ห หลายซ้ำนั้นแหละ ปกติมันบ่อิ่มมันสิจ้อยได้หมูเฮา หลาย
เพิ่นก็ต้องกินผักกินหญ้าเนาะครับเนาะเห็นไหมเพิ่นก็กวาดผักตบมาเห็นไหมพี่น้องเนี่ยผักตบนี่เพิ่นก็ไปหาตามคูคอกมาก็มาปล่อยใส่สระเพิ่นพร้อมเลย น้องครับพี่น้องหาง่ายๆเองเด้อพี่น้องเนี่ย ช่วยกันที่ทำให้ผักตบ ไปต้นทำให้คลองเราตื้นเขินด้วยเด้อพี่น้อง หลังจากเพิ่นกินเสร็จแล้วเพิ่นก็จะมากินตรงเนี้ยเนาะ เนี่ยเห็นไหมผู้ซอยเขาก็จะไปขี่มาตามเนี่ยไหมหนองปงหนองปลาเพิ่นเห็นไหม เนี่ย เนี่ย
ต้นทุนแล้วประหยัดต้นทุน
เนี่ย
ทำหลายกินเนี่ยปกติหมูอิ่มแล้วกินซ้ำนั้นหมูมันหลาย เราต้องหาผักให้กินนะ
ครับ
เสริม ลดต้นทุนเราประหยัดไปหลายนี่เกลือมื้อละเทื่อพอแล้วนี่เอาผักให้กินกินผักละบาท
เนี่ยเพิ่นก็จะมายัดเข้าไปในรูเนี้ย
ผักละบาท ต้องตัดต้นทุนเลยซื้ออาหาร ติดมันได้ซื้ออาหารไหวแล้วเดี๋ยวเพราะว่าขายตัวละ ขายตัวละพัน 2,000 ขายเอง มันก็ตัวละ500 100ขาย ได้ยุคแล้วยุคมันอะไร ยัด ได้ก็ได้เลย หายาก
เนี่ย เนี่ยแบบอย่างของเราเนาะครับเนาะ ของอำเภอนาแก่ของเฮาเด้เนี่ยเพิ่นเป็นผู้ซอยเนี่ยเพิ่นเป็นแบบอย่างให้แก่ พี่น้องนี่ชาวบ้านของเราที่สนใจเนาะครับ หลายๆมุมมองหลายๆอาชีพที่เราอยากให้พี่ป้าน้าอาเห็นเห็นไหมเพิ่นก็เล็งเห็นเนี่ยถ้าจะเอาไปนู่นน่ะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไปเลี้ยงนะเพิ่น จะแบ่งปันเด้เนี่ยเห็นบอกสูตรการลดต้นทุนเกี่ยวกับอาหารการกินเพิ่น
ต้นทุนอันนี้
บัดนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมนะครับฟาร์มหมูป่าของผู้ซอยพาดบ้านบุญอ้นน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเรียบร้อยเห็นไหมจากจุดเริ่มต้นเพียงแม่พันธุ์1ตัวสร้าง ทุน สร้างกำไรให้ผู้ซอยพาดเนาะครับเนาะจากนี่เห็นไหมตัวนี้เพิ่นเลี้ยงมาแค่ ตัวแรกของเพิ่นเด้นี่แล้วก็ขยับขยาย สะสมแม่พันธุ์ของเพิ่นเห็นไหมตรงที่เพิ่นคัดไว้เนี่ยคือแม่พันธุ์ที่เพิ่นเตรียมไม่ปล่อยเลยนะตรงเนี้ยเพิ่นไม่ปล่อยแต่ถ้ามีใครสนใจที่จะเอานำไปเลี้ยงเพิ่นก็จะให้ไปเนาะครับเนาะให้พี่ป้าน้าอาที่เพิ่นสนใจในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะตรงเนี้ยก็คือตรงเนี้ยทีนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมารู้จักเนาะครับมาเรียนรู้เนาะครับเนาะในการเอาตัวรอดเนาะครับ ในการที่เราจะหาอาชีพเสริมตรงไหนมาช่วย เราเนาะครับเนาะเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะครับของคนอีสานบ้านเฮานอกเหนือจากที่เราจะกรีดยงกรีดยางรายได้จากกรีดยางก็ต่างหากเนาะเราเลี้ยงตรงนี้เนาะครับเนาะก็เห็นทุนเห็นกำไรเร็วเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วเด้อพี่น้องวันนี้บ่าวแอดจะขออำลาพาจากเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับบุญยุสุขำรุ่งเรืองเรืองเลื่อมเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่เลี้ยงหมูป่าสู้ๆนะครับเนาะขอให้ รับรายได้กันเยอะๆนะครับไปแล้วเด้อฮักหลายแพงหลายครับ